รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ฉันใด การกรวดน้ำอุทิศบุญก็ฉันนั้น เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ หลังเสร็จสิ้นจากการสละทาน รักษาศีล เจริญภาวนา พระพุทธองค์จะกรวดน้ำล้างจิต บำเพ็ญบารมีทุกครั้ง ทีละนิด ทีละหน่อย คราวถูกพญาวสวัตตี มารรังควาน หาช่องทำลายพระโพธิญาณ ยกไพร่พลเสนามาร จำแลงเป็นยักษ์ สัตว์ร้ายน่าเกลียดน่ากลัว โห่ร้องวิ่งเข้ามาโพธิบัลลังก์ หวังประหัตประหาร โบราณว่า หน้าต่างมีหู ประตูมีตา พระแม่ธรณีพยานบุญ ก็ผุดขึ้นจากพื้นดิน บิดน้ำจากมวยผม น้ำที่พระพุทธองค์ทรงกรวดล้างจิต ตั้งแต่อดีตชาติ มากมายกลายเป็นมวลน้ำ ไหลเชี่ยว พวยพุ่งพัดพญาวัสวัตตีมาร พร้อมไพร่พลจันไร จมหายไปตามกระแสคลื่น การกรวดน้ำคือกิริยาตั้งใจสละทาน ไม่เสียดายสิ่งให้ไป ไม่ลำเลิกบุญคุณให้ผู้รับอึดอัด การกรวดน้ำยังหมายถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ประกาศความไทยให้แก่ตนเอง หยุดแล้ว เว้นแล้ว หยุดจากชั่ว ก่อนกรวดน้ำต้องมีต้นทานบุญ มีจิตคิดจะให้ จึงจะกรวดน้ำได้ ควรใช้น้ำสะอาด รินน้ำลงในภาชนะรองรับ แล้วเอาไปเทลงพื้นดิน หรือรดที่โคนต้นไม้ เวลากรวดน้ำ น้ำควรไหลสะดวกไม่ขาดระยะ ชีวิตจะได้มีสุขราบรื่น ไม่เอานิ้วหรือมือไปรอรับ ขณะน้ำไหลรินลงภาชนะ จะทำให้น้ำมีมลทิน หากไม่มีน้ำ หรือไม่ได้เตรียมน้ำไว้กรวดน้ำ เพียรน้อมกายใจ ยกสิบนิ้วพนมเป็นดอกบัว ระลึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดเจ้ากรรมนายเวร ให้มาร่วมสาธุบุญ ร่วมสั่งสมบุญก็ได้ เรียกว่ากรวดน้ำใจ ดังพระดำรัส สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกว่า ฝนตกลงมาทีละหยาดทีละหยาด ก็ย่อมทำภาชนะที่รองรับน้ำให้เต็มได้ การทำบุญแม้ทีละน้อยละน้อย ก็ย่อมทำให้บุญเต็มขึ้นมาได้ มากขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน
นะครับพระพุทธเจ้าท่านเคยให้ให้ให้ไว้ประโยคนึงว่าท่านตรัสไว้ประโยคนึงครับว่าเอ่อ ชีคัจฉาปรมาโรคา ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นความหิวเนี่ยถือว่าเป็นโรคอย่างมากครับเวลาใครหิวส่วนใหญ่มักจะทรมานเนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับในการหิวเนี่ย มันมีความทุกข์มากมายมีความหิวมีความโดนแมลงกัดต่อยโดนคิดคำตอบที่จะตอบพระอาจารย์ไม่ได้ว่าความทุกข์คืออะไรอ่านี่คือเราทราบความทุกข์แล้วทีเนี้ยอยากจะให้ลองพวกเราลองให้กำลังใจดูซิว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ย เราจะให้กำลังใจกันยังไง นะครับอ่าเริ่มจากทุกข์เพราะความหิว เราจะให้กำลังใจความหิวยังไงดีครับผม อ่าอ่ะขอยกมือขึ้นตอบครับยกมือขึ้นครับอ่ะเชิญครับผม ดื่มน้ำนี่คือให้กำลังใจแล้วใช่ไหมลูกมีอะไรอีกไหมครับนอกจากการดื่มน้ำ อ่ะเชิญรูปหลังครับ ว่าไงครับผม รูปหลังครับอ่ะ สามเณรพี่แว่น เชื่ออ่ะให้ ฮะ บริจาคอาหารนั่นคือการให้กำลังใจนั่นคือการให้ทานนะครับผมอ่ะสามเณรอูโน่ให้กำลังใจไงครับ ฮะ ระงับอะไรนะ ระเป็นถือว่าเป็นการระงับกิเลสเออนี่ก็เป็นการให้กำลังใจอีกแบบหนึ่งวันนี้พระอาจารย์มีกิจกรรมให้พวกเราได้ทำครับ กิจกรรมพระอาจารย์นั้นจะเกี่ยวกับกระดาษและปากกา ชอบการเขียนไหมครับผม ชอบการเขียนไหมครับ ชอบการเขียนกับการวาดภาพไหมพระอาจารย์ถามงี้ดีกว่า อ่า วันนี้นะครับพระอาจารย์ จะให้พวกเราเขียน หรือวาดภาพนะครับ ให้กำลังใจ แต่การให้กำลังใจนี้พระอาจารย์จะให้พวกเรานั้นให้กำลังใจกับ เอ่อเรียกว่าไง จะเรียกว่าเอ่อบ้านพักให้กับคนชรา คนชราที่ไม่มีบ้านพัก ทำเดี่ยวเลยครับผม การให้กำลังใจกับคนชราที่ไร้ที่อยู่อาศัยหรือคนชราที่ไม่มีที่พึ่งอาศัย เราจะให้กำลังใจญาติโยมยังไงญาติโยมที่เป็นคนแก่คนชราเนี่ยเราจะให้กำลังใจเขาดีไหมครับ
ได้บุญ
อืมอืมอืม
หลังจากนั้นพระอินทร์ก็บอกก็สงสารกระต่ายให้กระต่ายได้ทำบุญนะครับ
ครับ
ก็พระอินทร์ก็ทำ ปรากฏการณ์บางอย่างวิเศษเสกตัวเองให้เป็น อะไรนะนักบวชชีพราหมณ์
อืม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 
แล้วก็ทำเป็นเดินนั่งอยู่แถวๆนั้น
ทั้งนี้ตัวเองนี่เป็นพระอินทร์อยู่แล้ว
ใช่
พอเป็นพระอินทร์ก็แปลงร่างเหมือนท้าวสักกะเลย
ใช่แล้ว
เออชอบมาแปลงร่างในท้าวสักกะเนี่ยพระอินทร์ในท้าวสักกะจริงๆก็คนเดียวกันนั่นแหละนะ
หลังจากนั้น
เออ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะพื้นที่บริเวณนั้นเหลือกระต่ายตัวเดียวที่อยู่บริเวณนั้น
อืมอืมอืม
กระต่ายก็อ๋อ ท่านเดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะขอถวายอาหารแต่ข้าพเจ้าไม่มีอาหารอะไรเหมาะสำหรับท่านเลย
เอ้า แสดงว่าในเมื่อพระอินทร์มาขอกระต่ายพระอินทร์ก็จะต้องไปขอ นาคไปขอสุกับสุนัขจิ้งจอกไปขอกับลิงบ้างสิใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นน่ะพระอินทร์
เออเขาให้ไหมคิดว่าเขาให้ไหมเขาให้ทานไหมหรือยังไง
ให้แต่ว่าตอนนั้นพระอินทร์อยู่ในบริเวณนั้นยังไม่เจอ
ให้เหรอครับ อ๋อยังไม่เจอโอเคครับ
หลังจากนั้นแหละกระต่ายก็บอก เดี๋ยวถ้ารอตรงนี้นะเดี๋ยวข้าจะไปจุดกองไฟ กองไฟกองหนึ่ง
อืมหมายถึงใครครับจะไปจุดกองไฟ
ใหญ่ๆเลย กระต่าย
กระต่ายจะไปจุดไฟเองเลย
อ่า
อืมอืมอืม
กระต่ายเขาจะไปจุดไฟแล้วก็บอกท่านข้าพระเจ้า จะขอปรารถนาว่าขอให้ชาติต่อไปเนี่ยข้าพเจ้าได้มีบุญบารมีเป็นคนดี
อืมเป็นคนดีเป็นไม่ตกนรกเป็นคนดี
ไม่ตกนรก กระต่ายก็ปรารถนาให้ตัวเองเป็นคนดี
อืม
ในชาติต่อไปแล้วก็บอกว่าข้าพเจ้าจะขอทำทานด้วยหญ้าแฝกหลายๆอันนี้
อืมอืม
แต่ว่าข้าพเจ้าไม่มีเนื้อหรือว่าไม่มีอะไรอร่อยๆสำหรับท่านหรือไม่มีอะไรที่แบบดีสามารถกินได้สำหรับท่านเลย
อืมอืม
ข้าพเจ้าจะขอถวายเลือดเนื้อและชีวิตตัวเอง
อืม
เดี๋ยวท่านรอรับประทานได้เลยนะ กระต่ายก็วิ่งไป กระโดดปุ้ม
โอ้โห
กระโดด ลงเหว
ไม่ครับหมายถึงกระโดดลงไฟ
ครับ เอากระโดดเข้าไฟเลยเหรอครับอ๋อ
กระต่ายใจกล้ามากขอถวาย ชีวิตเลือดเนื้อตัวเอง
อื
ปรากฏว่า
ม
หนึ่ง
เป็นยังไงครับ
ไฟไม่ไหม้
เอ้าไฟมันร้อนนะ
ครับ
ทำไมไม่ไหม้ล่ะ
ก้าวแรกไม่ไหม้
ก้าวที่สอง
ยังไงครับ
ก้าวที่สองเริ่มไหม้เอ้ยไม่ใช่คนละมุกกันแล้วครับกลับเข้าเรื่องดีกว่าครับ
อ้าวครับผมโอเคแล้วเราลืมไปแล้วนะช่างนะ
ขอโทษครับเรื่องมุกหลวงปู่เข็ม
ครับ
ก็กลับเข้าเรื่องเลยนะครับก็คือ
ครับอืมอืม
กระต่ายก็ได้เข้าไปแล้วก็บอกว่าท่านทำไมไฟนี้มันไม่ร้อนเลย
เออแปลก
แล้วพระอินทร์เอ๊ะ นั่นแหละชีพราหมณ์ก็ได้เฉลยตัวว่าข้าคือพระอินทร์
อืม
ข้าเสกให้กองไฟไม่ร้อน
อืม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 
แล้วกระต่ายก็บอกอ๋อท่านนี่เองทำไมท่านถึงมาเป็นอย่างนี้ทำไมท่านถึงหลอกข้าพเจ้า ทำไมท่านทำไมไฟไม่ร้อนข้าพเจ้าอยากทำบุญนะ
อื
พระอินทร์ก็ได้บอกกลับว่าท่านไม่ต้องถวายเลือดเนื้อชีวิตตัวเองหรอกแค่ท่านทำอย่างเงี้ยข้าก็แบบถ้าเป็นภาษาปัจจุบันนะครับก็จะแบบแถมบุญให้ฟรีๆเลย
ม อืมอืมใช่ใช่
ครับ
นะ
แล้วเรื่องก็ได้ที่ว่า ทุกคนในหมู่สัตว์เหล่านั้นน่ะก็ได้ทำบุญ
ครับอืม
ทำบุญแล้วเรื่องก็ได้จบและพระพุทธเจ้าเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ยได้เล่าเรื่องแล้วเฉลยว่า กระต่ายเนี่ยคือท่านเอง
อืมเป็นตัวของตถาคตก็คือตัวของเราตถาคตองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระโพธิสัตว์ในสมัยนั้นเกิดเป็นกระต่ายนะครับ
เออ
ครับแล้วก็มีอีกพระอะไรนะครับมีอีกหลายพระเลยที่
อืม
โมคคัลลานะสารีบุตร
เป็น พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระอัสสชิ
อ๋อนี่แวดล้อม
ก็ได้เป็น นาคสุนัขจิ้งจอกลิงอยู่ในนั้น
อ่าจะเป็นสาวก
แต่ว่าเป็นชาติที่
ที่คอยสร้างบารมี
เพิ่งผ่านมา
อืมโอ้
เรื่องก็ได้จบลงเศรษฐีตนนั้นก็ได้ ข้าพเจ้าขอบคุณพระคุณท่านมาก
อ
ข้าพเจ้าอิ่มและท่านเชิญกลับได้เลย
ื ม โอ น่าสนใจมากนะครับท่าน เมื่อกี้ที่สามเณรเล่ามาก็เป็นหลักฐานให้เชื่อได้แล้วว่าสัตว์เดรัจฉานนี้สามารถที่จะทำบุญได้นะถ้าเกิดกุศลจิตขึ้นนะฮะ เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ เมื่อกี้นี้สามเณรทิกเกอร์ได้เล่าเรื่องของสัตว์ต่างๆที่จะ สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ไปถึงสวรรค์ นะพระอาจารย์สำหรับพระอาจารย์ก็เคยได้ยินเรื่องราวของ สุนัขตัวหนึ่งนะที่ไปเกิดเป็นเทวดาชอบเห่านะแล้วก็มีชื่อว่าเป็นพอไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเทพบุตรก็ มีนามว่าโคศกนะ หรือเป็นภาษาบาลีว่าโคสกะเทพบุตรนะคำว่าโคสกะก็เลย เป็นชื่อเป็นศัพท์ที่ติดมาตั้งแต่บัดนั้นคนก็ยังใช้จนถึงปัจจุบันนี้หรือถ้าใครพูดเก่งนะพูดโน้มน้าวได้ดีนะเสียงไพเราะนะเขาก็จะเรียกว่าโคศกนะโคศกเสียงใสไป คือสุนัขตัวนั้นน่ะพอไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าบิณฑบาต สามเณรโชกุลเคยได้ยินไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยพระอาจารย์เล่าให้ฟังสั้นๆก็แล้วกัน ไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินบิณฑบาต นะทีแรกก็นอนอยู่นะ พอได้ยินเสียงก็ ชะเง้อหน้าขึ้นไปมอง นั่นใครนะแปลกจังเลยไม่เหมือนคนอื่นอู้ดูการเดิน ไม่ได้รีบร้อนนะปกติคนทั่วไปก็จะเดินรีบไปทำงาน
ครับ
ตอนเช้านะครับ เออทำไมเอ้า นี่
ตอนนี้ก็ความสำรวมก็คือฝึกเรื่องการ ยืนการเดินการนั่งคือ ฝึกในอิริยาบถสองอย่างก็คือสำรวมกายกับสำรวมวาจาสองอย่าง สำรวมกายก็คือว่าฝึกให้ เวลาเวลาไปไหนเนี่ยให้ใช้การเดินเอาการเดินเอาแล้วก็ พยายามพูดให้น้อยลง จากเดิมที่เป็นคนพูดมากๆก็ให้พูดน้อยลง แล้วก็สำรวมวาจาในในด้านสองด้านนี้นะที่ฝึกอยู่ ขั้นตอนการฝึกระเบียบก็คือเอามาตอนแรกเอามาแล้วก็เราก็ศึกษาสามเณรก่อนว่าเอ๊ะ เราจะฝึกในด้านไหนหลายๆรูปนี่ก็เป็นด้านพื้นฐานหมดเลยพื้นฐานก็คือว่า ฝึกให้ ให้ให้ให้นั่งให้ยืนให้เป็นก่อน คือนั่งเพราะว่าการการยืนการนั่งของพระเณรเนี่ยจะต่างกับโยม เพราะโยมนี่อยากลุกก็ลุกได้เลยเพราะว่าเขาใส่ ใส่เสื้อผ้าถ้าเป็นพระเณรเนี่ยถ้าลุกเนี่ยก็จะต้อง ค่อยๆลุกเป็นจังหวะนะเป็นจังหวะมีนับหนึ่งสองสามสี่แต่ว่านับในใจค่อยๆลุกฝึกการยืนนั่ง การนั่งแล้วก็ฝึกว่าเอ๊ะเวลาเรา เรา กระบวนการว่าเราไปที่ไหนเนี่ยเราต้องสำรวม สำรวมเข้าไปไม่เสียงดังเข้าไป เทคนิคและวิธีการสอนคืออันดับแรกนี่จะจะดูสามเณรก่อน มีสามเณรทั้งหมดด้วยกันในโครงการเนี่ยสามสิบหกรูป ก็จะดูว่าเอ๊ะใครที่จะมี เรื่องระเบียบคนเนี้ย ดีอยู่แล้วก็จะก็จะไม่เพิ่มเติมให้ให้เยอะเท่าไหร่ก็จะพูดประมาณ ย้ำไม่เยอะ แต่ใครก็ตามที่มีระเบียบน้อยคือหมายถึงว่า ผ่านการฝึกมาน้อยก็จะรู้ อันดับแรกจะรู้จักสามเณรทุกรูปเลยสามสิบหกรูปนี้จะ นึกชื่อในใจแล้วก็รู้ว่ารูปไหนนี่ มีจุดเด่นในด้านไหนบางคนอาจจะไม่เรียบร้อยก็จริงแต่ว่าเขามีจุดเด่นในด้านอื่นแล้วก็ พยายามชูเรื่องจุดเด่นเขาให้เขา เขาหาตัวเองให้พบนะ คบตัวเองให้ได้แล้วก็ใช้ตัวเองให้เป็นว่าตัวเองเนี่ย เก่งนะต้องมั่นใจในตัวเองและสามารถที่จะทำได้ทุกอย่าง
เอ่อ เก็บเตียง พับ
เพราะฉะนั้นในโลกนี้เราจะเห็นได้ว่าอย่าง เอาใหญ่ๆก็คือดินก็มีน้ำก็มีลมก็มีไฟ
ครับ
เล็กๆไม่เอา
ก็มีเล็กๆไม่เอาครับเอาใหญ่ๆเพราะว่ารายการนี้คือรายการธรรมะ
อืม
ครับ
มันต้องธรรมะต้องเป็นใหญ่
ครับ
ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าขาดดินก็ไม่ได้โลกนี้ขาดน้ำได้ไหมไม่ได้เอกขาดลมได้ไหมไม่ได้เอก
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าลมแรงเกินไป
ไม่ดีนะครับ
ไม่ดีอีก
ครับ
อืม
น้ำมากไปก็ไม่ดี
ท่วม
ท่วมอีก
ครับ
ถ้าไฟไหม้ป่าเยอะๆก็อันตรายอีกอืม
ครับ อันตรายทั้งหมอกควันแล้วก็ทำลายที่อยู่อาศัย
อากาศเนี่ยร้อนเกินไปเป็นยังไง
คนและสัตว์ ก็อยู่ไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่หนาวเกินไป
ก็อยู่ไม่ได้อีกเหมือนกันถึงแก่ชีวิตครับนะ
อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้าหากว่าเรารู้จักความสมดุลกันแล้ว
ครับ
มันก็จะทำให้โลกนี้เกิดความสงบสุขเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็ต้องมีป่ามีภูเขามีคนก็ต้องมีคนอย่างที่ทุกคนว่ามีคนรวยก็ต้องมีคนจนมีคนจนก็ต้องมีคนเศรษฐีมหาเศรษฐีแม้แต่ฆราวาสก็ต้องมีพระ
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าปราศจากพระก็ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
เวลามีกิจกรรมทางศาสนาแล้วไม่มีพระไปช่วยก็ทำกันเองมันก็ใจมันก็แหว่ง
ครับ
เพราะว่ามันไม่เกิดความสมดุลเพราะฉะนั้นชีวิตจะสมดุลได้ก็ต้องมีทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม ครับ
ถ้าขาดทางโลกแม่ ทางธรรมไม่ได้มีเข้าไปช่วยด้านจิตใจเลยมันก็เกิดความวุ่นวาย
ครับ
เมื่อเกิดความเครียดได้ทำยังไงเมื่อเกิดความโมโหได้ทำยังไงเมื่อเกิดความอาฆาตพยาบาทจองเวรอยากจะลดมันทำยังไง
ครับ
ต้องมาทางธรรมะบ้าง
ครับ
ลักษณะนี้
กราบนมัสการเรียนถามท่านเจ้าคุณครับ เห็นเจ้าคุณได้เกริ่นไว้ตอนต้นว่าการจะสมดุลในชีวิตนั้นมีอยู่ห้าอย่างใช่ไหมครับที่จะทำครับ
เขาเรียกปัญจวิทยา
ปัญจวิทยามีอะไรบ้างครับผม
ก็ ปัญจวิทยาปัญจแปลว่าห้าวิทยาแปลว่าความรู้
ครับ
ความรู้ห้าประการนี้ จะทำให้ชีวิต ของเราเนี่ยมีความสมดุล
ครับ
เพราะว่าความรู้ด้าน ต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นที่มาของเศรษฐกิจ
อืม ครับ
อืม
การเงิน ขาดทุนกำไร
ครับ
อยู่ดีสุขสบายสะดวกสบาย ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ความรู้ห้าประการดังต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกำไรขาดทุน
ครับ
อะไรบ้าง ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
อืม
ดนตรี
อืม
ครับ
กีฬา
กีฬา
อืม
ปรัชญา ศิลปะ
อือฮึ
อาจจะมีบางคนทำกำไรกับ สิ่งทั้งห้าประการนี้
อืม
แต่ก็ ไม่แน่
อือฮึ
ว่าจะทำให้เกิดความสุข มากน้อยเพียงไรถ้าเราเร่ง เร่งทำกำไรกับสิ่งเหล่านี้
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรามองเห็นว่าธรรมชาติคือธรรมชาติอ้าวต้นไม้
ครับ
บางคนอาจจะมองเห็นว่าโอ้โหตัดไปขายน่าจะได้กำไรดี
อืม
ครับ
น่าจะได้เงินเยอะนะแต่อีกบางคนบอกว่าโอ้โหป่าสวยงามจังเลยเก็บรักษาไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ อือฮึ
ได้มาชื่นชม
ครับ
อืม
อะไรทำให้เกิดความ ผ่อนคลาย
ก็มีธรรมชาตินี่แหละ
อืม
ถ้าเข้ามาในบริเวณนี้มันเกิดความร่มเย็น
อืม อ่าเก็บเอาไว้ใช่ไหมครับ
เก็บเอาไว้ ใช่
อ่าผ่อนคลายแต่ถ้าสมมติว่าตัดเพียบเลยหนึ่งเดือนหมดโกรนเลย
อืม ผ่อนคลาย อันนี้ก็เกิด
ได้เงิน
ได้เงิน แต่ว่าลูกหลานไม่เห็นต้นไม้
<laughs> ไม่เห็นต้นไม้
แล้วก็ไม่มีทรัพยากรให้เป็นร่มเงาให้คนได้อยู่อาศัย
ใช่
ครับ
ใช่
ก็เดือดร้อน
ไม่น่าอยู่
อ่า
อืม เป็นทะเลทราย
ฉะนั้น เป็นทะเลทรายไปเลยนี่ไง
ครับ
อืม
ว่าถ้าเรามาทำกำไรกับธรรมชาติเนี่ย
อืม
ธรรมชาติก็จะอาจจะทำลายเรา
ใช่
อืม ครับ
แล้วเงินนั้นก็เดี๋ยวก็หมดไป
อือฮึ
ครับ
อาจจะได้บ้านหลังใหญ่รถคันงาม มากมายก่ายกองที่เราอยากจะเอาเงินไปซื้อนะแต่สุดท้าย
ครับ ทำลายมวลชน
ทำลายบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทุกอย่างไปหมดสิ้นนี่ยกตัวอย่างแค่ต้นไม้นะ
ทำลายสิ่งแวดล้อม อือฮึ
ครับ
อือฮึ
ยังมีภูเขาที่ไปขุดเจาะ นะตัดเอาหินมาขาย
อือฮึ ครับ
ยังมี
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะ ไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่าย ๆ แล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม หน้า คือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลย ถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะ เพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร